สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Elden Ring NightReign กันเนาะ ก็ตามชื่อคลิปเลยครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการปลดล็อกตัวละครใหม่อีกสองตัวนะครับ ซึ่งตัวหนึ่งก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคือ Duchess นะครับ ส่วนอีกตัวคือ Revenant เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ เริ่มแรกมาเนี่ย เราจะมีตัวละครให้เลือกแค่หกตัวเท่านั้นนะครับ จะไม่มีท่านหญิงตรงนี้เนาะ แล้วก็ผู้ล้างแค้นนะครับ ก็วิธีการปลดล็อกเนี่ยนะครับสำหรับตัวละครแรกก็คือ Duchess หรือภาษาไทยสิใช่ไหมใช้คำว่าท่านหญิงนะครับ บางคนอาจจะเรียกว่า Lady Maria รู้จักปัดบอลเนาะเออนะครับเอาตามสะดวกเลยแล้วกันนะโอเคนะครับวิธีการปลดล็อกมีสองวิธีด้วยกันเนาะอันแรกนะครับเป็นวิธีที่ได้แน่นอนนะก็คือการเข้ามาเล่นเนี่ยแหละแล้วก็ผ่านด่านอสูรสามเสียนนะครับหรือคือหมาสามหัวให้ได้นะครับเขาว่าผ่านหมายถึงอะไรก็คือเล่นไปจนเรื่อยจนจบแล้วก็ชนะบอสให้ได้นะครับอ่ะอันเนี้ยมันจะได้ไอเทมขึ้นมาชิ้นหนึ่งซึ่งชื่อว่านาฬิกาพกเก่าเก็บนะครับเออก็พอได้ไอเทมชิ้นนี้มาปุ๊บเดี๋ยวมันก็มี cutscene ขึ้นอ่ะนะครับเออแล้วก็สุดท้ายก็ปลดล็อกตัวละครให้นะครับไม่มีอะไรมากเลยเนาะอีกวิธีหนึ่งนะครับใครที่เล่นแล้วไม่ผ่านเล่นหลายๆรอบไม่ผ่านไม่ว่าจะเอ่ออาจจะอะไรอ่ะยังเล่นไม่เข้ามือเอยหรือว่าเจอเพื่อนไม่เป็นงานเอยอะไรก็ว่ากันไปนะครับอืมก็ไม่ต้องเสียใจนะครับมีโอกาส drop ไอเทมชิ้นนี้เหมือนกันนะครับทุกๆครั้งที่เล่นนะแม้ว่าจะไม่ผ่านก็ตามนะครับแต่มันไม่ได้การันตีเนาะเอออาจจะเล่นแบบสามครั้งห้าครั้งไม่รู้อะนะครับถึงจะได้มาก็ยังได้มาอยู่ดีนะครับโอเคนี่ก็เป็นสำหรับตัวละครแรกนะครับทีนี้ตัวละครที่สอง Revenant นะครับอ่าน้องสุดสวยของเรานะครับดูดิเห็นปะเออนะครับอ่ะวิธีเนาะให้เรานะครับมาที่น้องไหที่ขายของเราเนี่ยอ่าคุยกับน้องไหนะครับมันจะมีไอเทมชิ้นหนึ่งชื่อว่ากรอบรูปสกปรกนะครับเออไอเทมชิ้นนี้มันจะมีขึ้นมาขายก็ต่อเมื่อเอ่อเราปลดล็อกตัวละคร Duchess หรือท่านหญิงเรียบร้อยแล้วนะครับถึงจะมีขึ้นมาขายเนาะเราก็ซื้อมาเลยครับราคา หนึ่งพันห้าร้อย ก็คิดว่าเล่นไปสักพักก็น่าจะได้แล้วนะครับไม่นานทีนี้พอได้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ออกมาอ่าออกมานะครับแล้วเข้ามาตรงนี้เนาะหักซ้ายหักซ้ายเลยนี่นะครับตรงนี้นะตรงรูปภาพอันนี้เนี่ยนะครับมันจะมีอ่าเป็นวิญญาณน้อง Revenant เนี่ยยืนอยู่หรือนั่งอยู่เนี่ยจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับเราคุยด้วยปุ๊บแล้วมันจะวาร์ปเราเข้าไปข้างในนะครับซึ่งอันนี้ผมทำ quest ไปเรียบร้อยแล้วได้ตัวละครมาแล้วนะครับก็เลยไม่มีแต่ว่าผมไปเล่นมาในไลฟ์นะครับเดี๋ยวตัดคลิปมาลงให้ด้วยนะครับก็คือเราเข้าไปเนี่ยเนาะก็ให้วิ่งไปตามทางตรงนี้เลยนะครับเราจะเจอกับ Revenant มาท้าสู้เรานะครับก็สู้ให้ชนะนะครับพอชนะปุ๊บสามารถปลดตัวละครได้เนาะอืมซึ่งถ้าเราตายเนี่ยนะสู้เราแพ้เราตายใช่ไหมเออก็จะกลับมาเริ่มใหม่นะครับตั้งแต่ตรงเข้าตรงรูปเลยนะอืม ซึ่งก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะครับ เออ ผมเล่นไปก็สักสี่ห้าครั้งได้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ก่อนที่จะชนะได้มาเนี่ยนะครับ เทคนิคก็คือเราต้องค่อยๆเก็บ มอนที่น้อง summon มาทีละตัวก่อน เออ แล้วตัวแรกเนี่ยนะครับ อ่ะ เรา ที่ผมแนะนำให้เก็บก็คือไอตัวที่มันใส่ hood ตัวเนี้ยเนี่ย เออ เพราะว่ามันชอบวิ่งเข้ามาตีเรามาก อืม เก็บให้ได้ครับ แล้วก็อีกสองตัวที่เหลือเนาะ กระดูกกับไอตัวถือค้อนเนี่ย ก็ ลองดูแล้วกันว่าตอนนั้นสถานการณ์เป็นยังไงนะครับ เออ เลือกเอาว่าจะตีตัวไหนก่อนเนาะ แล้วก็ตีสองตัวนี้ให้เสร็จนะครับ ค่อยไปตีน้อง Revenant นะ ซึ่ง ระวังนะครับ น้องตีโหดเหมือนกันนะ <laughs> เออ ตีสวนมาโหดอยู่นะครับ เราไม่สามารถไปแลกด้วยได้นะ เออ ถึงจะเป็นสาย summon ก็ตามเนี่ยนะ โอเคนะครับ พอตีชนะก็ได้มาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ดาบสองคมอีกแล้ว อืม มันโดนฝ่าเข้ามาได้ยังไงกันวะ แม่งปาไปแล้วโยนกลับปาไปแล้วโยนกลับ เฮ้ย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 ทำอะไร อืม ปล่อยดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยทีเดียวทีเดียวทีเดียว ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการปลดล็อกสองตัวละครนะครับ ในอนาคต นะเกมนี้ก็น่าจะมีอัปเดตตัวละครมาเพิ่มเนาะแล้วก็สายใหม่ๆใช่ไหมเออน่าจะมีความน่าสนใจมากขึ้นเนาะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ